าก Sky Bike จักรยานลอยฟ้าแสนสนุก เราสนุกกับการปั่นจักรยานลอยฟ้ายิ่งปั่นยิ่งขึ้นสูงนะคะ ทุกคนสนุกมาก เราบินสูงเหมือนนกเลย Mini Harborland Indoor Playground เครื่องเล่นที่อยู่ในร่มในโรงแรม Balcony Seaside Sriracha ที่ยกเครื่องเล่นฮาร์เบอร์แลนด์มาไว้ที่นี่เลย เราได้เล่นฮาร์เบอร์แลนด์ทั้งวันเลยนะคะทุกคน พี่เตตัสกับน้องซูกัสชอบมากๆ ได้เล่นแข่งกันและเล่นด้วยกันที่ฮาร์เบอร์แลนด์ เกม Laser Wars ในเกมของ Laser Wars ก็มีแต่ละด่านให้เราตะลุยนะคะทุกคน ให้เราได้วิ่งไล่แข่งเก็บแต้มสนุกสนานกันมากๆเลยนะ Water Adventure เครื่องเล่นเป่าลมขนาดใหญ่ที่มีด่านให้เราตะลุย แต่ละด่านก็สนุกสนานมากเลยนะคะทุกคน ซูกัสตะลุยเล่นทั้งสองด่านผ่านนะคะ ทุกคนซูกัสเก่งมากๆเลย แล้วทุกคนน่ะเคยเล่นผ่านตะลุยด่านไหมมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ซูกัสยังฝึกดำน้ำด้วยนะคะ ทุกคนซูกัสเก่งมาก ทุกคนอยากมาเที่ยวสนุกแบบซูกัสมาเที่ยวได้เลยที่โรงแรม Balcony Seaside Sriracha กดติดตามกดหัวใจกดไลค์ด้วยนะคลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบาย